จะเก็บภาพไว้ดูก่อนก่อนที่ไม้ต้นนี้จะหัก ดูครับเพราะว่าไม้ต้นนี้ก็ นู่น ดอกนี่ยังเริ่มจะแทงหน่อออกมา ดูนะครับ สวยงามเลย นี่แทงหน่อกันเต็มเลยครับ ก็อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆผมก็คิดว่าน่าจะ ขาว ไปทั้งต้น ดูดู ปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วก็ ปลานิลอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ย นี่ นี่ครับปึ๊บ อ๋อสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ออกมา กู้ลอบกันอีกแล้วนะครับ อ๋อวันนี้มาคนเดียวแล้วก็ส่ง ผ่านมืดเขาเอาเรือเข้าลงเรียบร้อยผมก็แยกตัวออกมาเขาก็ไป หาปูหาปลาตามวิถีของเขานะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับรอบผม จะมีอะไรหรือเปล่านู่นครับรอบจมน้ำอยู่ นี่ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาย้ายด้วยนะครับเพราะว่า วางตั้งแต่งวดที่แล้วก็ยังไม่มีอะไร นี่ครับจมมิดอยู่นู่น มาครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ทุลักทุเลหน่อยนะครับคนเดียว ที่แน่ๆเห็นมีปลากดตายแล้วนะครับหนึ่งตัว แต่ไม่รู้จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า อ๊บโอ้ย มาดูครับมีอะไรไหม อุ้ยมีครับนู่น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  โอ้ย นี่ มีครับปึ๊บ ครับ ปลากดสามตัวนะครับแล้วก็ ปลาซ่า แล้วก็มีปลาตะกับปลากดสามตัวตายหนึ่งตัว ตัวสวยๆเลยนะครับดู โอเคครับ เดี๋ยว เราไปดูลูกต่อไปเลย ไปครับครับเดี๋ยวมาดูลูกนี้กันนะครับ ลูกเดิม <laughs> จะหมานจะฟุกเหมือนทุกครั้งหรือเปล่า มาดูครับ เออ ครั้งนี้เงียบนะครับไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่าครับ โอเคครับเดี๋ยว ย้ายกันหน่อยดีกว่าเปลี่ยนหมาย ไปครับครับเดี๋ยวมาดูรอบที่อยู่ด้านหลังผมนี่เลยนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นลูกที่สามละเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีอะไร ไปครับ นี่ครับ ถึงแล้วลอบจมน้ำนะครับอันนี้ นี่อะไรหรือเปล่าเอ่ย อุ๊ย โอ้โห มองมันเห็นตัวนะครับนู่นนู่น เห็นเหมือนมีปลานิล มาดูกันครับจะมีสักกี่ตัวลูกนี้ มาเลยครับโอ้ย นี่นี่นี่ ดิ้นดิ้น โอ้ ปลานิลหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ปลากระสงหนึ่งตัว อืมไซส์ใหญ่อยู่นะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย มาแล้ววันนี้ ไปครับ มาครับมาดูลุงนี้กัน นู่นครับอยู่ข้างซอกหินนะครับ ลูกนี้ผมก็ เป็นการที่ว่าผมเหน็บไว้เฉยๆข้างๆหินนะครับ แต่ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่า แต่รู้สึกเหมือนมันจะขยับออกจากที่ เล็กน้อยนะครับ มาดูกันครับ เหมือนจะมีตัวอะไร มีปลาหรือเปล่า หรือว่ามันโดนคลื่นโยกนี่ครับ เป้าหมายที่แรกผมวางไว้ตรงนี้นะครับแปะไปติดๆนี่แล้ว มันก็ขยับออกมานี่ มาดูกัน มีอะไรไหม ดูครับ มันคืออะไร โอ้มีครับ ปลากระสงนะครับ เอ้ ผิดรูปผิดร่าง นึกว่าโดนของใหญ่อีกแล้ว แต่ก็โอเคนะครับปลากระสง ครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย ไปครับก็วันนี้ ผมขี่เรือผ่านกล้วยไม้เดี๋ยวยังไง ถ้ามีเวลาผมก็จะแวะถ่ายให้ดูนะครับ โอเค ไปครับครับ ไปดูลุงนู้นกัน โอ้ยวันนี้ไม่ค่อยหมานเลย แต่ก็ พอได้นะครับ ไม่มาก นะครับมาดูลุงนี้กันอีก จะมีอะไรหรือเปล่า นี่ครับ มีปลาอะไรไม่เอ่ย รู้สึกเหมือนจะมีนะครับ แต่น่าจะเป็น ปลา ปลาพวงนะครับ มามายกดูกัน มันจะมีปลาอะไรบ้าง โอ้โห โอ้ยโอ้มีครับ เฮ้นึกว่าไม่มี ใช้ได้ครับ นี่ โอ้โห ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนปลาพวงแล้วก็ปลาหมอหนึ่งตัว โอ้ใช้ได้ครับไม่เก้ ก็ถือว่า ไม่อดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปเลยไปครับ อืม ใสสวยนะครับ มาครับมาถึงลูกนี้แล้วนะครับมาดูกันว่ามีอะไรหรือเปล่า นู่นอยู่ริมป่านะครับ จะหมานหรือไม่ มาครับมาดูกัน ดูลักษณะมันเงียบเหลือเกิน ไม่มีอะไรเลย ยาไม่มีกระดิกเลยนะครับ มาดูก่อน จะเอ๋ ไม่มีอะไรเลย ไปครับ ไปดูกันต่อ โอ้ เย็นแล้วนะครับ วันนี้มาคนเดียว ก็ เดี๋ยวสักพักถ้ามีเวลาผมก็จะพาไปดูกล้วยไม้กันนะครับ ไปดูกล้วยไม้ว่ามันออกดอกกันมากหรือยัง นี่ครับ ก็บรรยากาศข้างๆอ่างนะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะพาไป เที่ยวชมธรรมชาติกับผม ดูครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูรอบกันต่อ แล้วมาดูลูกนี้กัน รอบจมน้ำนะครับ จะมีอะไรหรือเปล่า ครั้งที่แล้วมาก็ หมานนะครับลูกนี้ ได้ปลากระสงไปแต่ครั้งนี้ ดูจากลักษณะและท่าทาง เอ๊ะ เหมือนมีนะครับ หรือเปล่า ให้ดูก่อน อืม ดูเหมือนจะไม่มี จะไม่หมานเหมือนก่อนๆแล้วมั้งอุ้ยมีดิ้นมีดิ้น ปลาอะไรครับอ้าวมีครับมีมี อืม ดูครับปลานิล โอ้ แจ๋วครับ ดู นี่ครับ มา ล้วงให้ดูเลย แม่มองนึกว่าไม่มีตัว อืมใช้ได้ครับ นี่ ตัวใหญ่อยู่นะครับ โอเคครับ อีกหนึ่งตัว นี่ครับตัวที่สอง อืมใช้ได้เลยนะครับเท่าๆกันเลย โอเคเดี๋ยวเราก็วางไว้ต่อ แต่ลักษณะที่หมายที่ผมวางนะครับมันก็ เป็นป่าหญ้าแบบนี้นะครับ ข้างๆรอบๆแล้วก็มันจะมีช่องขาด ที่เชื่อมโยงไปกับ ไปถึงข้างในนู่น ผมก็จะเหน็บไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่ ผมก็จะเหน็บตามร่อง เพราะดูแล้วลักษณะว่าปลาจะต้องเดินผ่านช่องนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสักสองลูก แล้วก็ เดี๋ยวค่อยกลับไปสรุปกัน ไปครับ ครับมาดูลูกนี้กันนะครับ มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย นี่ มิดอยู่ในนี่นะครับ ครั้งที่แล้วมาไม่มีอะไรแต่มาดูครั้งนี้มีไหม ครับ นี่ แล้ว แต่ตะคอยเอ้ตะไคร่น้ำเกาะเคลอะเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลามาย้าย มีเปล่า เหมือนจะเห็นมีนะครับปลากระสง มาทายกันสิเอ่ยมีกี่ตัว อ้าว มีอีกแล้วครับนู่นครับ อืม แจ๋วอีกแล้วนะครับนี่ นี่ครับ ปลานิลหนึ่งตัวกับปลากระสงหนึ่งตัวนะครับ นี่ โอเคครับ นี่ครับ ปลากระสง ตัวใหญ่อยู่นะครับ โอเค แล้วก็ มาดูอันนี้กันปลานิล นี่ครับ สวยงามนะครับตัวใหญ่ โอเคครับไป เดี๋ยวเราไปดูลูกสุดท้ายกันเลยว่า จะหมานหรือจะหมวยไปครับ ครับแล้วก็มาถึงลูกสุดท้ายกันแล้วนะครับ มาดูว่า จะมีอะไรหรือเปล่า ลูกนี้ผมก็จะวางโล่งๆเลยนะครับ ก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมาย มาครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไร น้ำท่วมเลย เหมือนมีวิ่งนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่ามิดรอบ มาดูกันครับเป็นปลาอะไรเอ่ย นี่ โอ้ยครับนี่ โอ้โหปลาช่อนนะครับ ดูดู ปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วก็ ปลานิลอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ลูกสุดท้ายสุดยอดนะ นี่ครับ ปลานิลนะครับ นี่ ได้อยู่นะครับไซส์นี้พอทำกับข้าวได้แล้วก็ปลาช่อนอีกหนึ่งตัว โอเคครับก็ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่า นี่ครับปลาช่อน หมานนะครับ โชคดีที่ว่าลอบลูกนี้จมไม่ไม่มิด จนเกิน ปลาพอที่จะหายใจได้เลยรอดตายไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านตอนที่ผมสรุปเลยไปครับ ครับแล้วก็ก่อนจะกลับไปสรุปปลาที่บ้านนะครับผมก็เหลือไปเห็นกล้วยไม้ ก็ แวะพาเข้ามาดูกล้วยไม้กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เราค่อยกลับไป โอ้มือสั่นเลย นู่นครับ อันนี้กอใหม่นะครับไม่ใช่กอที่ว่าผมถ่ายให้ดูตั้งแต่คลิปที่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราดูกอนี้เสร็จเราก็จะลองย้อนกลับไปดู กอที่ คลิปที่แล้วเราดูกันนะครับว่าตอนนี้ดอกบานขนาดไหนแล้วดอกบานมากหรือยัง ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังเริ่มเริ่มทยอยบานกันนะครับ ไปครับดูกัน นี่ครับ ตอนนี้ผมดูจากลักษณะแล้วไม่น่าจะพ้นปีนี้นะครับเพราะว่า ขอนไม้อันนี้เริ่มจะพุกมากแล้ว และอีกกอหนึ่งนู่นครับ อยู่ด้านนู้นนะครับนู่น นู่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแวะมาดูกอนี้กันก่อน สวยดีนะครับ ดู ก็ เราก็ต้องมาดูกันก่อนก่อนที่ว่าปีหน้าเราจะไม่ได้ดูนะครับเพราะว่า ไม้นี้ก็พุกมากเลยดูครับดู ไม่ได้ดูแน่นอนครับ ดูครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ยัง ไม่หมดนะครับดอกยังบานไม่หมดเพราะว่า อันนี้แค่เริ่มเริ่ม นี่ครับเริ่มมีแทงตาดอกมาอีกแล้ว ดู สวยงามมากเลยครับ ก็ทำไม้พุกก็เสียดายแย่แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยไว้แบบนี้ ดู ยังอุตส่าห์ ที่จะมีดอกให้ดู ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกอที่ผมถ่ายให้ดูคลิปที่แล้วว่า ตอนนี้จะบานมากขนาดไหนแล้วไปครับ นี่ครับกอนี้ก็เริ่มบานแล้วนะครับ นี่อีกหนึ่งกอ อันนี้ก็เริ่มบานกัน เริ่มมีแล้วนะครับนู่นครับด้านบน ดอกเริ่มบานแล้ว <laughs> นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับดู โอ้ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกอใหญ่ดีฝ่า นู่นครับอยู่ด้านหน้านู่นเลย ไปครับ นี่เลย ถึงแล้วนะครับด้านหน้านี่เลย โอเค มาดูกันครับว่าวันนี้จะ บานผิดจากงวดที่แล้วเท่าไหร่ ดูเลยครับ โอ้โห เยอะนะครับนี่ สวยงามเลยนะครับ กอนี้นะครับที่ครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วผมถ่ายให้ดู ดูครับ ยังนะครับดอกยังบานไม่หมด ดูเลยครับ โอ้ยสวยงามจริงๆ ก็กล้วยไม้ชนิดนี้มีให้เห็นทั่วไปนะครับ ในป่าเขาเขตนี้แถบนี้ ดูครับ ก็บางที่ก็จะขึ้นตามลานหิน บางที่ก็ จะเกาะตาม ต้นไม้ แต่นี้ที่ผมถ่ายให้ดูเป็นเกาะที่ต้นไม้ตายกลางน้ำนะครับ ก็ จะเก็บภาพไว้ดูก่อนก่อนที่ไม้ต้นนี้จะหัก ดูครับเพราะว่าไม้ต้นนี้ก็ นู่น ดอกนี่ยังเริ่มจะแทงหน่อออกมา ดูนะครับ สวยงามเลย นี่แทงหน่อกันเต็มเลยครับ ก็อีกประมาณอาทิตย์ฝ่าๆผมก็คิดว่าน่าจะ ขาว ไปทั้งต้นแล้วครับนี่ครับ ชุดนี้ ก็ขนาดนี้ก็มอง โอ้สุดยอดครับ ใครที่เป็นคอกล้วยไม้ถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้ก็เสียดายแย่เลยนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติจริงๆและธรรมชาติแบบสดๆดูเลย ก็เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาส และมีเวลาถ้า ผมกู้ปลาเสร็จเร็วแล้วมีเวลามากๆผมก็เดี๋ยวผมจะพา ไปดูอย่างอื่นต่อนะครับ ไปเที่ยวชม ไม่ได้ไปเอานะครับแต่เพียงผมก็จะพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆได้ไปชม กล้วยไม้หรือว่าพันไม้สวยๆ นี่ โอเคครับก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวอีกสัก สามวัน เรามาดูกันใหม่ว่า กล้วยไม้กอนี้จะสะพรั่งขนาดไหน ก็หลังจากคลิปที่แล้วมาผมก็เว้นมาแล้วนะครับ สามสี่ วัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปปลากันเลย ไปครับ โอเคครับก็ ชมธรรมชาติที่สวยงามกันเรียบร้อยแล้วเราก็ มาชมผลงานของผมบ้างนะครับว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ นี่ครับ ผลงานของผม มาครับมาเทดู นี่ วันนี้ได้น้อยนะครับ ได้ไม่เยอะ นี่เลยได้ปลาช่อนมา สามตัว ปลากระสงสองตัวปลากดสองตัวแล้วก็ ปลานิลอีกห้าตัวนะครับปลาหมอหนึ่งตัว นี่ครับ อุ้ยกระโดดไปนู่น นะครับ ก็เอาเป็นว่าผมสรุปให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ ถ้าชอบยังไงก็ ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ แล้วก็ไปเจอกันใหม่